สวัสดีมวลมหาประชาชนทั้งที่อยู่หน้าเวทีแล้วก็ที่อยู่ ทางบ้านนะครับรับฟังการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมได้รับมอบหมายให้มาพูดจากับพี่น้องสองเรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องของ การรายงาน เวทีปฏิรูปของมวลมหาประชาชนนะครับที่เราจัดมาทั้งหมด6 ครั้ง 6 เวทีนะครับว่า ภาพรวมข้อสรุป ทิศทางความคาดหวังรูปธรรม เป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องที่สองก็คงเป็นเรื่องที่ร่วมสมัยหน่อยนะครับการวิเคราะห์ถึง สถานการณ์ที่ โดยส่วนตัวผมและหลายๆท่านเชื่อว่าน่าจะเป็นยกสุดท้าย ไม่ใช่แค่โค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ารูปธรรมของ สุญญากาศ ทางการเมืองในขณะนี้เริ่มชัดขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตไปที่ประเด็นแรกก่อนนะครับในเรื่องของ เวทีปฏิรูปประเทศไทย ที่กปปส.เป็นเจ้าภาพและก็เชิญ ภาคีเครือข่ายหลากหลายองค์กร มาร่วมกับเรา ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทุกวันที่เราจัดเต็มไปด้วยความคึกคัก แล้วก็แววตาที่มุ่งมั่น ของผู้ร่วมประชุมสัมมนา เราจัดมา6 ครั้ง 6 ประเด็นนะครับ วันแรกที่เราเปิดเวทีคือวันจันทร์ที่10 มีนาคมเราพูดกันเรื่อง การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนในสังคมไทย เวทีที่2คือวันที่ พุธที่12เราพูดกัน ถึงประเด็นเรื่อง การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับแล้วก็วันศุกร์ที่14เราพูดกันถึงประเด็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น นะครับถัดมาอีกวันเวทีที่4วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เราพูดกันถึง ประเด็นการปฏิรูปตำรวจนะครับการแก้โครงสร้าง ของตำรวจเนี่ยนะครับว่าจะให้พึ่งพิงและก็เป็นที่คาดหวังของประชาชนได้อย่างไรนะครับและก็วันที่5นะครับเราพูดวันพุธที่ผ่านมาล่าสุดเราพูดกันเรื่อง การปฏิรูปการเมืองนะครับและก็ระบบพรรคการเมือง รวมทั้งระบบการเลือกตั้งเพื่อให้ผู้เข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง เป็นบุคคลที่ เราพึ่งพาได้นะครับและวันนี้วันสุดท้ายเราพูดกันในประเด็น การปฏิรูประบบราชการนะครับผมอยากเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า ในระหว่างการพูดคุยทั้ง6เวทีเนี่ย จริงๆคณะกรรมการอำนวยการที่ได้รับมอบหมายจากกรรมการปปส.เนี่ยมีทั้งหมด 4-5 ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์คุณพุทธิพงศ์ปุณกัน คุณชัยวุฒิบรรณวัฒน์ผมและก็ท่านอาจารย์ จรัสสุวรรณมาลาและก็หลังๆมีท่านอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์กับอาจารย์คมสันโพคงเข้ามาอยู่ในคณะทำงานเนี่ยนะครับ เราตั้งประเด็นไว้อย่างนี้ว่า ในระหว่างที่มีการจัดสัมมนาทั้ง6ประเด็นเนี่ย ถ้า มีการเสนอประเด็นที่แหลมคมขึ้นมา หรือเร่งด่วนหรือที่ประชุมเห็นว่าควรขบกันให้แตกถกกันให้ชัดเจนเนี่ย ที่ประชุมก็จะเก็บเกี่ยวประเด็นเหล่านั้นไว้แล้วก็มา ประมวลเพื่อที่จะ หาเวทีที่จะพูดคุยกันต่อไป นะครับฉะนั้นนอกเหนือจาก6ประเด็นที่ผมว่าไปเนี่ยก็มีประเด็นที่ เข้าใจว่าเป็นประเด็นที่ที่ประชุมเห็นความสำคัญและก็คิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องปฏิรูปเช่น เรื่องปฏิรูปการศึกษา นะครับเรื่อง สวัสดิการทางสังคม เรื่องพลังงาน เรื่องสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเรื่องสื่อมวลชน จริงๆประเด็นเหล่านี้อยู่ในเว็บไซต์ที่เราเปิดเป็นห้องคุยอยู่แล้วนะครับที่เรียกว่า reformthai.com พี่น้องบางคนอาจจะเข้าไปแสดงความคิดเห็นอยู่นะครับแต่ว่า 4-5 ประเด็นที่มันแตกออกมาเนี่ย คณะอำนวยการก็เห็นตรงกันนะครับว่าเราจะมานั่ง ขบคิดกันนะครับว่า ถ้าจำเป็นต้องจัดเวทีต่ออีกเป็นเวทีที่7ที่8เนี่ย นะครับจะมีประเด็นไหนเพิ่มเติมอย่างไร หรือ ประเด็น6ประเด็นที่เราจัดมา2สัปดาห์บางประเด็นยังไม่ตกผลึก เช่นเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยต้องเรียนพี่น้องว่า นอกเหนือจากเรื่องการผูกขาดการถือครองที่ดินนอกเหนือจากช่องว่างทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องอื่นที่เรา ไม่ได้พูดกันเช่นเรื่อง รัฐสวัสดิการนะครับหรือการจัดสวัสดิการให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของ กระบวนการ ยุติธรรม ซึ่งวันนั้นมีการพูดเรื่องการปฏิรูปตำรวจแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากทำให้ที่ประชุมเนี่ยใช้เวลาในการพูดถึงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมค่อนข้างน้อย และพอพูดเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็ไปโยงกับ องค์กรอิสระว่าด้วยการตรวจสอบอำนาจรัฐซึ่งเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ เราก็เห็นว่าถ้าอย่างนั้นอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องเพิ่มเวที ที่ว่าด้วยการพูดถึงการปฏิรูปองค์กรอิสระ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าล้มเลิกยกเลิกองค์กรอิสระเหมือนที่เสื้อแดงเขาจะเสนอนะครับแต่เราต้องการปฏิรูป ปรับปรุงให้องค์กรอิสระมีความเป็นอิสระมากขึ้นและก็ยึดโยงกับสังคมมากขึ้นนะครับฉะนั้น วันสองวันจากนี้ไปคณะกรรมการอำนวยการก็จะทำข้อสรุป และก็เสนอกรรมการกปปส.เสนอเลขาธิการกปปส.เพื่อที่จะพิจารณาร่วมกันว่าการเดินทางจากนี้ไปของเวทีปฏิรูปเนี่ย โฉมหน้า จะเป็นอย่างไรและที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ก็คือการพูดคุยกับเวทีที่เป็นแนวร่วมของมวลมหาประชาชนคือเวทีหลวงปู่ที่แจ้งวัฒนะ เวทีเครือข่ายนักศึกษาเพื่อการเครือข่ายนักศึกษาและประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ที่ทำเนียบรัฐบาล เวที กองทัพประชาชนและกองทัพธรรมที่ผ่านฟ้าหรือแม้กระทั่งเวทีของเครือข่ายประชาชน เพื่อการปฏิรูปพลังงาน 4-5 เวทีเหล่านี้ก็มีการพูดเรื่องปฏิรูปประเทศไทยกัน เราจึงเห็นว่า ก็มีความจำเป็นที่อาจจะต้องเอาเอกสารของทุกเวที นะครับและก็ตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อจะกลั่นกรองเอกสารว่ามีประเด็นไหนที่เราเห็นตรงกัน ประเด็นที่เห็นต่างอาจจะแขวนไว้ก่อนเพื่อไป ถกแถลงและก็หาละเอียดให้ชัดเจนขึ้นแต่เราอาจจะเอาเรื่องใหญ่ๆที่เห็นตรงกัน แล้วก็ชูธงเป็น วาระการปฏิรูปประเทศไทยหรือพิมพ์เขียวของมวลมหาประชาชนผมอยากให้พวกเราปรบมือให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนทุกเวทีครับที่กำลังทำพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้น วันสองวันนี้คงมีความชัดเจนถึงกิจกรรม รูปแบบของการจัดเวทีว่าจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงหลังจากที่เราจัดไปแล้ว6ครั้งครบทุกประเด็นแล้วนะครับจะเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางโฆษกคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็คงจะแถลงต่อสื่อมวลชน ภายในวันสองวันนี้นะครับ นั่นเป็นความคืบหน้าในภาพรวมนะครับส่วนเนื้อหาสาระที่มีการทยอยนำแถลงต่อพี่น้องประชาชนทุกครั้งที่มีการจัดบนเวทีแห่งนี้เนี่ย ต้องเรียนพี่น้องว่า พวกเราเป็นคนที่เสียสละกันมากนะครับ เราจัด พูดคุยกันถึงการปฏิรูปประเทศไทยหรือการออกแบบประเทศไทย เพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยท่ามกลางสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน มีการกดดันมีการโจมตีจากฝ่ายตรงกันข้ามจากผู้ไม่หวังดีตลอดเวลา แต่พวกเราก็ไม่เกรงกลัว ทุกคนมาพร้อมเพรียงเตรียมการบ้านมานำเสนออย่างเป็นเรื่องเป็นราว ผมถึงบอกว่าเวทีตรงนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นเวทีที่พวกเราได้เสียสละกันอย่างใหญ่หลวงแล้ว ผมมั่นใจว่า สาระสำคัญหรือพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศไทยของมวลมหาประชาชนเนี่ย จะเป็นเอกสารชิ้นสำคัญที่พวกเรา จะต้องถือกลับบ้าน เพื่อเป็นพันธสัญญาร่วมกันเป็นข้อตกลงร่วมกันว่านี่คือสังคมที่พวกเราอยากเห็นครับพี่น้องที่รักครับ ผมจะไม่พูดในรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเอกสารถ้ามีเค้าโครงเป็นรูปธรรมเป็นรูปเล่นเสร็จนะครับก็คิดว่าจะจัดพิมพ์เพื่อแจกจ่ายให้พี่น้องหรือเอาขึ้นเว็บไซต์ขึ้นใน YouTube เพื่อให้พี่น้องได้แสดงความเห็นหรือแปรยติกันเข้ามานะครับอาจจะได้มีความชัดเจนมากขึ้น จากที่เราจัดมา6ครั้งที่ผ่านมา2สัปดาห์นะครับนั่นเป็นความคืบหน้าที่ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้รายงานพี่น้องนะครับ ส่วนประเด็นที่ คิดว่าเป็นประเด็นที่พี่น้องก็ใจจดใจจ่อ อยากเห็นสถานการณ์จากนี้ไปว่า มันจะไปต่ออย่างไรนะครับ วันนี้ ต้องเรียนพี่น้องว่าสัปดาห์นี้ เรามีข่าวดี2วันติด วันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อวานปปช.ชี้มูลความผิด นายนิคมไวยรัชพานิชรักษาการประธานวุฒิสภา มีความผิด ข้อหาจงใจกระทำหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูญ ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันทีนั่นเป็นข่าวดีเมื่อวาน24 ชั่วโมงผ่านไปก็มีข่าวดีชิ้นใหม่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์ เป็นโมฆะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ถ้าอ่านแค่นั้น ก็ไม่มีอะไรน่าคิดหรือน่าสนใจครับ แต่ละถ้าเราไปไล่เลียง คำวินิจฉัยบรรทัดต่อบรรทัดของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ระหว่างบรรทัดเขียนไว้ชัดเจนว่า รัฐบาลและคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่หน่วยใดก็หน่วยหนึ่งต้องรับผิดชอบต่อความผิดพลาดครั้งนี้ครับพี่น้องที่รักครับ อย่างที่ท่านอาจารย์กิติศักดิ์ปกติ และเลขาธิการกปปส.ได้พูดไปว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาเป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่า มีโอกาสโมฆะ และไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแบบ 100% เวทีแห่งนี้ฟันธงซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ไม่มีทางที่การเลือกตั้งครั้งนี้จะชอบด้วยรัฐธรรมนูญ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสตง.ส่งหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าให้ระงับการจัดการเลือกตั้งไว้เพราะว่างบ 3,885 ล้านบาทหรือกว่า 4,000 ล้านบาทอาจจะสูญเปล่าและวันนี้ก็เป็นจริงอย่างที่เราและสตง.ท้วงติงไว้ครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นไม่มีเหตุที่พรรคเพื่อไทย และก็รัฐบาลรักษาการจะบอกว่ากปปส.ต้องรับผิดชอบ เขาต้องขอบคุณพวกเราได้ซ้ำไปใช่ไหมครับ เราได้ทำหน้าที่ท้วงติงแล้วใช่ไหมครับ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเสียเวลาเปลืองงบประมาณที่สำคัญที่สุดเป็นการเลือกตั้งเลือดเพราะมีคนบาดเจ็บล้มตายเสียชีวิตจำนวนมากในวันรับสมัครรับเลือกตั้งที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ นั่นเป็นหนี้เลือด อันเกิดจากความดื้อด้านของรัฐบาลชุดนี้ จริงๆเราก็ต้องตำหนิคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยว่า ลำพัง ท่านจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมและเชิญบรรดาพรรคการเมือง มาหารือเพื่อประเมินสถานการณ์สุดท้าย ท่านก็ว่าไปตามมติของพรรคการเมืองซึ่งส่วนใหญ่เป็นพรรคการเมืองขนาดเล็ก 95% เป็นพรรคที่ไม่มีทางชนะเลือกตั้งครับพี่น้องที่รักครับ แล้วก็ไม่แปลก ที่พรรคเล็กเหล่านั้น จะต้องเห็นตรงกัน และกระเฮี้ยนกระหือรือว่า อยากจัดเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเพราะเป็นโอกาสดีที่เขาอาจจะได้สสของพรรค มาสัก 2-3 คนเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงแข่งใช่ไหมครับ อย่างภาคใต้อย่างนี้ ถ้ามีการเลือกตั้งแล้วพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลง ก็เป็นโอกาสของพรรคเล็กที่ตั้งพรรคมา 10-20 ปีไม่เคยมีผู้ได้รับเลือกตั้งก็เป็นโอกาสที่จะได้รับเลือกตั้งครั้งนี้ฉะนั้นไม่แปลกที่พรรคเหล่านี้จะกดดันให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ต้องจัดการเลือกตั้งทั้งที่ไม่เต็มใจ ที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องกลับไปดูถ้อยแถลงของคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันที่เกิดเหตุที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง วันนั้น คณะกรรมการการเลือกตั้งทั้ง5นั่งแถลง แล้วถ้อยแถลงนี้อยู่ในคำแถลงการร่วมของคณะกรรมการทั้ง5ด้วยว่าการเลือกตั้งมิใช่คำตอบสุดท้ายของความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้ หมายความว่าเลือกตั้งไม่สามารถคลี่คลายวิกฤตการณ์ทางการเมืองได้ครับพี่น้องที่รักครับนี่เป็นความเห็นของกกต.วันนี้ก็ยิ่งชัดเจน สถานการณ์มันจะวนกลับไป นี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องย้ายไปชุมนุมกันที่ราชดำเนินอีกหรือเปล่า เพราะมันวนกลับไปครับพี่น้องที่รักครับ มันเป็นเดจาวู มันวนกลับไป เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งและก็รัฐบาลรักษาการไม่สรุปบทเรียนของ ราคาที่ต้องจ่ายไปกับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีวิตของพี่น้องประชาชน ผู้บาดเจ็บ งบประมาณ 3-4 พันล้านเนี่ยมันไม่คุ้มกันเลยฉะนั้น ข้อเสนอที่ให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งจึงเป็นข้อเสนอที่สมเหตุสมผลที่สุดครับพี่น้องที่รักครับ แล้ววันนี้ ก็น่าจะชัดเจนแล้วว่า พรรคเพื่อไทยคงไปสุมหัวกับพรรคเล็ก แล้วกดดันกกต.แล้วออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่บีบให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งไป